ในที่สุดแล้วเนี่ยความรู้ที่พระท่านมีเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติ ท่านสุดท้ายท่านอยู่เป็นพระที่ดีไม่ได้ท่านลาสิกขาไปเป็นคนดีองค์ความรู้เหล่านั้นมันก็ยังเป็นประโยชน์กับสังคมนี้ สำคัญที่สุดเลยก็คือว่า โดยส่วนใหญ่พระที่ท่านได้เรียนรู้และได้เอาความรู้ไปใช้ทำงานท่านก็ยิ่งทำงานเป็นพระได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อาตมาชื่อพระมหานภันธ์สันติภัทโทอาตมาตอนนี้เป็นประธานกรรมการมูลนิธิสถาบันการจัดการวิถีพุทธเพื่อสุขและสันติมูลนิธิสกพ ชื่อภาษาอังกฤษว่า Institute of Buddhist Management for Happiness and Peace Foundation หรือ ไอ บี เอฟ Foundation นะแล้วก็เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสะเกษ ด้านหนึ่งกลุ่มที่เป็นญาติโยมผู้ติดตามท่านอะไรเงี้ยก็อยากให้ สังคมเข้าใจท่านหรือ รับรู้ก็เลยมีเรื่อง แฮชแท็ก Save พระมหาสมปองขึ้นมาแล้วก็มันมีการโยงไปถึงเรื่องสำคัญคือเรื่องของการที่คุกคาม ในในเชิงการใช้กระบวนการทางกฎหมายมาจัดการเช่นว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรอีก ก็โอกาสที่จะโดนจับสึกก็มีอันนี้สำหรับพระเนี่ยคำว่าโดนจับสึกเนี่ยมันค่อนข้างน่ากลัวโดยที่ถ้าเกิดมันมีความชอบธรรมมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะอาจารย์พรแต่ว่า บางอย่างมันมีลักษณะความไม่ชอบธรรมแม้โดยเจตนาของท่านเนี่ยจะทำการ รีวิวสินค้าก็เพราะต้องการช่วยโยมส่วนส่วนหนึ่งก็จะรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องแต่มันก็จะยังมีความพยายามที่จะจะใช้เหตุผลเนี้ยในการดำเนินการจัดการ คราวนี้แน่นอนท่านก็ไม่สามารถมาพูดออกอากาศได้ว่า มันมีคนกลุ่มนั้นกลุ่มโน้นกลุ่มนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้าคนที่ไปดูกระแสในสังคมก็จะเห็นภาพอยู่แล้วว่าว่าแน่นอนมันมีความต่างหรือเขาคิดว่ามันเป็นความต่างทางการความคิดทางการเมือง และและเมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยแน่นอนโดยทฤษฎีเขาก็ต้องกลัวว่าเดี๋ยวความเป็นกระบอกเสียงของความต่างนั้นเนี่ยโดยเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับที่ท่านพูดเรื่องที่มันอาจจะเป็นจุดทิ่มแทงใจของบางคนบางกลุ่มเช่นเรื่องวัคซีนเรื่องการจัดการเตียงสำหรับผู้ป่วยโควิดแล้วในขณะเดียวกันไม่ไม่รู้เท่าทันหรือคนบางคนจะโดนทำลายโดยการใช้โซเชียลมีเดียเช่นเราก็รู้เรื่องของ ไอ โอ กันอยู่ มันก็สามารถทำได้ง่าย มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติวันนี้เราก็เห็นอยู่ว่าการที่ผู้นำทางสังคมโดยเฉพาะผู้ทำผู้นำศาสนาเนี่ยไม่ได้มีโอกาสได้เรียนรู้เข้าใจว่าโลกสังคมเขามีปัญหาอะไรเขาทุกข์ใจเรื่องอะไร เขาซึมเศร้ามาก็จะบอกนั่งสมาธิสวดมนต์อย่างเดียวโดยที่บางทีไม่ได้รู้ไม่ได้เข้าใจว่าไอ้การที่คนคนนึงสารเคมีในสมองเปลี่ยนไปเนี่ย ผลยังไงกับชีวิตคนคนนั้นแล้วควรจะช่วยเขาได้ยังไง ตลอดจนแม้กระทั่งการสื่อสารน่ะว่าวิธีพูดกับคนอย่างโน้นอย่างนี้ควรจะใช้วิธีไหนพูด เรื่องพวกนี้ถ้าเกิดไม่ได้รับการศึกษา สิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดพระไม่รู้ พระจะมาเป็นผู้นำเขาได้ยังไง นี่ก็โยงกลับไปที่เรื่องของโซเชียลมีเดียว่าถ้าเกิดอ้าวพระเองยังไม่รู้เรื่องพวกนี้เลย เขาจะทำ ในแบบที่เท่าทันญาติโยมได้ยังไงแต่วันนี้ในส่วนของสพสสพสนั้นท่านไม่ได้เรียนเหล่านี้แต่ท่านเรียนรู้จากชีวิตจริงถ้าท่านหัดทำไลฟ์เองทำอะไรอย่างท่านพศไพรวัลย์จนในที่สุด ใช้เวลานานนะพรกว่าจะมาถึงจุดที่มันมันขึ้นมาเห็นอย่างนี้แล้วลองนึกภาพถ้าเกิดสมมติว่าท่านได้เรียนรู้หรือเรามีหลักสูตรที่ให้พระได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้พระรู้อัลกอริทึมรู้ว่าแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย Twitter ไอ จี Facebook แตกต่างกันยังไงการใช้เว็บไซต์ต่างกันยังไงใช้ในการขับเคลื่อนสร้าง innovation สร้าง impact ในสังคมมีอะไรที่มันอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังแล้วจะไปแก้โครงสร้างยังไงอันเนี้ยมันจำเป็นต้องใช้ กระบวนการศึกษาซึ่งถ้าวันนี้มหาเถรสมาคม ยังยังมีแนวคิดที่ไม่เข้าใจความเปลี่ยนแปลงของสังคม กำลังจะพยายามให้ไปเป็นเหมือนห้าสิบปีที่แล้ว แน่นอนการจำกัดสิทธิ์ทางการศึกษาเรียนรู้โดยที่ ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง อันนี้เราเป็นเรื่องที่ต้องทบทวนไม่งั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเจอปัญหาอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆนะครับฉะนั้นปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นกันในสังคมไทยวันนี้ที่ด้านหนึ่งบางทีเราก็จะรู้สึกว่า พระท่านอาจจะไม่ได้เอาเรื่องในพระไตรปิฎกหรือหลักธรรมมาช่วยแก้ไขปัญหาปัจจุบันเพราะอันเนี้ย เราก็รู้เราก็เห็นว่าการเรียนการสอนมีแบบนั้นเองแต่สอบตกมากกว่าสอบได้และสอบได้แล้วก็ไม่สามารถเอาเนื้อหาที่ตัวเองเรียนไปสื่อสารแก้ไขปัญหาสังคมได้ เพราะเรียนในแบบที่ต้องสอบผ่านไปเป็นชั้นๆไม่สามารถเรียนในเชิงภาษาก่อนคือแปลได้รู้บาลีแต่ไม่มีไม่มีเวลาพอที่จะย่อยเนื้อหาเหล่านั้น พอพระอยากจะออกไปพัฒนาให้มากเพราะเห็นมหาวิทยาลัยทางโลกบางสาขาวิชาเนี่ยพระควรจะรู้ แต่ ก็ตอนนี้กำลังจะโดนห้ามละ แล้วลองนึกภาพว่าตอนนี้มันมีความย้อนแย้งไปมาว่าก่อนหน้านี้พอมีปัญหาที่คณะสงฆ์เกิดปัญหาการ ทุจริตเงินทอนวัดเพราะโดนเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องหลอก ทำให้เข้าใจผิดในเรื่องกฎหมาย มหาเถรสมาคมก็มีมติว่าให้ส่งให้พระเรียนกฎหมายอ่าแล้วถามว่าพระเนี่ยเรียนกฎหมายในความหมายเดิมก็ไม่เรียนวิชาชีพแบบคฤหัสถ์เหรอ สมัยก่อนก็ห้ามนะเชิญพอแต่ตอนนี้พอเริ่มเห็น ก็แก้แต่ตอนนี้อ้าวเริ่มมีย้อนแย้งอีกแล้วมาห้ามอีกแล้ว